วันหนึ่งให้ทานอย่าได้ขาดมีมากมีนอกก้อยก็ตามได้เข้าปั้นหนึ่งใส่บาทยังดีนะฮะเชฐีมีเงินเป็นล้านล้านก็าตามเขาไม่ได้ใส่บาทเศรษฐีสู้เราไม่ได้นะฮะเรามีเข้าปั้นหนึ่งได้สบายนี่เป็นกุศลกุศลอันนี้แหละเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรานี่แหละคืออาหารของใจนี่แหละคือเครื่องพึ่งเป็นพึ่งตายของใจ คือกลามบ้านช่องถนนน้นทางต่างๆที่เต็มอยู่โลกธาตุซึ่งแสวงกันเป็นบ้าจนไม่รู้จักประมาณนี้ไม่ได้มีความหมายนะ,นะความหมายจริงๆคือบุญคือกุศลให้แก่ใจเวลานี้ไม่มีใครมองดูหัวใจนะมันมองดูเป็นบ้ากันหมดตั้งแต่ภายนอกนเรื่องภายในใจเป็นยังไงๆงไ,งไม่มองดูกันนะนี่ราใจขาดความเดียวแหล่ ทนจึิงแสดงไว้ในธรรมะนัตถิกรรมะสมังพลงังไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลยในสามแดนโลกธาตุถืออำนาจแห่งกรรมเป็นสําเป็นสําคัญมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกจาาพูดจึงขอให้เขารลกครรําธรรมคือการกระทำการกระทำนีเรียก <c oughs> ว่ากับความดี าการกระชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่วให้พากัระมัดระวังความดีความชั่วนี้แหละจะเป็นเครื่องติดแนบในจิตใจของเราในปัจจุบันและพบาติต่อไป